อ่ะมันผีอ่ะ เฮ้ยออกกำลังกายเหรอเดี๋ยวขอทำบ้างดิ นี่ผมออกกำลังกาย sit up อือ sit up โอ้ย
เขาด้วยเขาด้วยเขาด้วย เฮ้ยมาด้วยกัน
เออ sit up
จะไปนอนเลย
ผมจะ sit up อ่ะ
จะไป
คุณต้องเออออกกำลังกายเออเออเออออกกำลังกายท่าอะไรวะน่ะ
อืม
ตอบเลย มาเราไปช่วยเราไปลงท่ากันดีกว่านะแต่ที่ขุดเราอะหายไปหมดเลยอะ มีที่ขุดเปล่า
เฮ้ย
ไม่มีแล้วโอ้โห โอเค ยังดีที่ เอ่อเรายังอุ้ยตอบผมไหมอ่ะผมเจ็บนะ ยังดีที่เรามีเหล็กอยู่สองอัน มาผู้ช่วย มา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 เอ้ยขุดทำไมแล้ว ผู้ช่วยหันหน้ามา เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยผมจะหันแล้วแหละอันนั้นหันคอ ดูหันตาเหมือนกันนะ เอ้ยนี่เขาขายกันอย่างนี้เออ ต้องหันแบบนี้เข้าใจไม่มองเลย เอานี่เอาเอาเอาไปเอาไป นี่นี่เอาที่ขุดไป
มีแล้ว
เอาที่ขุดนี่แหละที่ขุดนั่นไม่ดีเท่าไหร่ที่ขุดมันจะดีแหละแต่ว่ามันพังง่ายอ่ะ
ไหน
ทองมันแพง
ไหน ไหน
นี่ให้ไปแล้ว
อืม
น่ะโอเคไป เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอาไปก่อนเลย
ช่วย ที่จะ อยู่ได้
อย่าอู้งานไปแล้ว อย่าอู้ นี่ไป เอาละครั้งที่แล้วตรงผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าลงถ้ำทุกคนดูดีนะ
เดี๋ยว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 
ว่าถ้ำเหมือนมันเป็นยังไงนะ เอาผู้ช่วยไปไหนอะ โอ้โหเล็กเล็กเล็กอุ้ยอุ้ย
อยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็น
ไม่เห็นตั้งนานแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ตรงไหนวะนี่ยี่เกิดเลยเฮ้ย เฮ้ย ผิดแล้วคนละทาง
ใช่
อ๋อโอ้โหนี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยทาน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  โอ้โหเราอยู่ไปกี่วันแล้วเนี่ยไม่ยังไม่รู้เลยไม่เห็นเลย โอ้โห ไปไปขุดทานขุดทานกามทานมาดิเลย ช่วงนี้ขาดแคลน ทานมันน้อย
ไฟอะ
เออเออเอาจุบ เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดทานก็ผู้ช่วย มีไหมอืม มืดจัง โอเค ต้องสังเกตดีๆวะเนี่ยโคตรมืดเลยฐานก็เนียนโคตร เดี๋ยวจะเอา stick มาหน่อยดิ stick อะ ขอ stick หน่อย stick please
อะไร
เราจะเราทำ stick เราจะเราจะได้ทำ torch นะผู้ช่วย ต้องการ torch รู้ไหม เพราะเรามาทำเราไม่ว่าเราขาดท็อตเพราะอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มีอ๋อ
หันไปด้านรอบสิผู้ช่วย เราขาดท็อตเพราะอะไร
ดู
มองรอบๆดิ
ดูดูดู ไม่ช่วยยอนี่
นี่ที่เปิดเป็นคอนเสิร์ตเลยท็อตคือขนาดนี้
นี่นี่
นะเอาหายไปเออ เออ เออ ขอบคุณมากเลย
ขอได้ครึ่งหนึ่ง
คือเบอร์
ขอครึ่งหนึ่งขอครึ่งหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวผมแบ่งกันก่อนไม่รู้เดี๋ยวผมมาขอผมอีก ไปแค่นี้พอผมงอกเอาอันนั้นเอาเอาเอาหมดไปเลยเช่างเบื่อเลย
ก่อนก็ไม่ค่ะ เลิกกันผิดกดผิด
จึ๊บ
โอเค คนในเสีย
จึ๊บ โอเค เอาเอากี่อะไรโอ้ยนี่ไงทอดอุ้ยขอบคุณเบงผมด้วยสามอัน ทำจริงทอดเยอะนะ
นี่นี่ไงจุด
ถ้าไม่สังเกตดีๆดูนะ
นี่ไง
คือทอดไอแถวถ้ำเราเนี่ยถ้านับเป็นดีก็เยอะมากเลยนะเนี่ย
จบ
ค้าง เลยไป
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้นี่ก็มีอีกแล้วเนี่ย
ช่วยกัน
โอ้โหอย่างเยอะ
ช่วยกัน
มันขุดเลยเหรอ โอ้โห
เปลืองเปลืองเปลือง
ไปไปไป อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เปลือง
ไปไปไปเราไปทางถ้ำดีกว่าเสียเวลามากเลยผู้ช่วย โอ้ยหิวข้าวอ่ะ ไปไปเติมพลังงานก่อนไหมเนี่ยก่อนจะไปเนี่ยหิวข้าวก็บ้าเลย ต้นไม้ก็ไม่โตเนี่ยปลูกไว้ทำไม
ใช่
อยากกินข้าว แม่เราไป หาข้าวทำดีกว่า เดี๋ยวผมวันนี้จะทำให้เองนะครับเออ เนื้อ เนื้องัวเอาเนื้องัววันนี้ แบ่งคนละสองชิ้นแล้วกันโอ้โหทานเองโหมันเยอะจังเลยวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเลย
แล้ว
หน้าดูดิ
แล้ว
ยิ้มอ่ะตาหายไปไหนนะ
ดูดู เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
ดูนะ
นี่ผู้ช่วยเริ่มเน่าไหมเนี่ยตัวเขียวปี้เลยเปียวเปียว
เนื้อ
อ๋อได้เนื้อมาแล้วเหรอ ผมก็มีเนื้อไหนเนี่ยสองอันเลย อืม โอ้ อยากเสียเออ กินอะไรได้บ้างมันอ่ะ กินงอกด้วย คุ้มป่ะ คุ้มป่ะ เออเยี่ยมไปเลยฉลาดจริงๆผม
ทำทำ
อืม ใครหักคอมาอีกทีได้ยินเสียงใครหักคอปะเนี่ย เดี๋ยว ไม่หิวเลยวะเนี่ยเอาอาหารรถ ไม่เห็นมีอะไรนั่นเลย ช่างมาเถอะ ไปแล้วผู้ช่วย เราไปขุดถ้ำดีกว่า ลงถ้ำ ไม่เห็นมีอะไรแล้วเลยนี่เสื้อเนื้อซอมบี้เถื่อน ซอมบี้เถื่อนปะเนี่ยกินแล้วมันไม่รู้สึกมีอะไร แปลกๆเลย ผักดิ อืม ไม่มีอะไรเออเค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  ตรงนี้ล่ะเออผมมาแล้วลงผมลงมาแล้วตอนนะถ้าใครถ้าผมไม่ได้บอกทุกคนนี่คือผมลงมาแล้วแหละแต่ว่าบางอันถือยังไม่ได้ขุดเทียนนะ กาตะเลือกเอ้ย เอ้ยเนี่ยเคสเออกระดูกซะ กระดูก เออ เอ้ยหลับตาแป๊บเออตาสายตาไม่ดีนะพวกนี้ผม อาการไม่ค่อยดี เออชื่ออืม